อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆครับอ่าก็จะมาขอตอบนะครับขออนุญาตตอบคำถามตอบกระทู้นะครับคนรายได้น้อยตอบกระทู้พันทิปเนาะคนรายได้น้อยมีสิทธิ์เล่นหุ้นไหมคะนะครับอันนี้ขอขอยกเป็นตัวอย่างแล้วกันที่ผมทำอยู่นะอันอันนี้ที่ผมทำอยู่แล้วกันเนาะอ่ะอย่างอย่างผมเนี่ยก็ เอ่อไม่ได้มีเงินถุงเงินถังนะครับก็ ใช้แบบว่าอ่าพลังของเขาเรียกว่าพลัง ดี ซี เอ พลัง เขาเรียกพลัง ดี ซี เอ ดี ซี เอ ย่อมาจาก dollar sign cost อะไรวะดอลลาร์ดอลลาร์อะไรเนี่ยดอลลาร์เออดอลลาร์ ดอล ดอลดอลดอลลาร์ป่ะดอลลาร์ dollar cost หรือเปล่า dollar cost average มั้ง dollar cost อันนี้น่าน่าจะแปลมาจาก average ป่ะ average ก็ไอถ้าถ้า ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ถ้าแปลกันแบบ ตรงๆอ่ะ แปลกันแบบตรงๆก็คือ ซื้อซื้อถัวเออ ซื้อถัว ซื้อถัวเฮ้ยซื้อถั่ว <laughs> ซื้อซื้อซื้อถั่วซื้อถั่วเออซื้อถั่ว อ่าซื้อถั่วเอา ซื้อถั่วเอานะครับ อย่างนี้ครับที่ในในแนวคิดที่ผมกำลังกำลังทำอยู่ณตอนนี้นะคือตอนเนี้ย ยุคยุคปัจจุบันเนาะยุคยุคที่มีอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเนี่ย มันดีอย่างหนึ่งคืออินเทอร์เน็ต อัพติง อัพติงครับ อัพติง ทุกสิ่งอย่างเนาะทุกสิ่งอย่าง อยู่บนอินเทอร์เน็ตเนาะอยู่บนอินเทอร์เน็ต ทุกสิ่งอย่าง มันดีอย่างหนึ่งเมื่อก่อนเพื่อนๆครับเชื่อไหม เมื่อก่อนผมอยากจะจะซื้อหุ้นต่างประเทศอ่ะโอ้โหยุ่งยากมากเลยซื้อหุ้นต่างประเทศอ่ะหลังจากมีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมซื้อหุ้นต่างประเทศ ซื้อหุ้นต่างประเทศอ่ะ ต่าง ประเทศอ่ะ ง่ายมาก เออยุคยุคปัจจุบันนะมัน อันนี้ผมไม่ไม่แนะนำเออไม่ได้มาแนะนำอะไรนะเอ่อในส่วนของธนาคารไหนนู่นนี่นะมันมีหลายธนาคารแล้วกันเพื่อนเพื่อน search ใน Google อ่ะเจอแน่นอน แต่ผมผมให้เป็นเป็นหลักแนวคิดที่ผมมาแชร์แชร์ไอเดียที่ผมทำอยู่เนาะ ผมก็ไปหาหาหุ้นต่างประเทศพวกหุ้นต่างประเทศที่ที่มันมีปันผลอ่ะเออปันผลดีๆ พวกปันผลปันผลที่เขาเรียกว่าถ้าถ้าถ้าที่ต่างประเทศเขาเรียกว่าอะไรนะ หุ้นปันผลแบบ หุ้นขุนนางหรือว่าเขาเรียกว่าหุ้นปันผล อ่าภาษาอังกฤษนะภาษาอังกฤษก่อน เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้ไปหาเจออะ Aris Aristocrat Aristocrat อ่า อ่าดีดีดีวีดีวีดีวี dividend เออ dividend Aristocrat อันนี้คือ keyword ที่เพื่อนๆไปหาใน Google ไปหาใน Google นะ ไอตัวเนี้ย list อ่าหุ้นขุนนางหรือว่าหุ้นปันผลขุนนางที่ในต่างประเทศที่เขาที่เขาที่เขา ว่ากันเนี่ยคือเป็นหุ้นที่อ่าจ่าย ปันผล สม่ำเสมอ สม่ำเสมอ อ่า ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีขึ้นไป นะครับ คือ อ่า คือ หุ้นที่จ่ายปันผลอย่างสม่ำเสมอ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งผมก็ไปคัดมาละไปคัดมา อันนี้อันนี้เป็นตัวอย่างนะ ไม่ได้มาแนะนำหุ้นนะเพื่อนๆครับ อันนี้ผมผมผมก็ทยอยซื้ออยู่ ซื้อก็หลักเนี่ยหลักหลักสิบนะครับ หลักห้าสิบบาท หลักห้าสิบบาทห้าสิบบาทเองเออผม แผนผมก็คือว่าจะซื้อจะซื้อทุกวันนะ ทุกวันที่ตลาดเปิดนะผมก็จะปล่อย ผมก็จะแบบว่า ส่งคำสั่งซื้อนะครับอ่าส่งคำสั่งซื้อ ซึ่งผมไปเจอใน TikTok มาว่า เฮ้ย ถ้าคุณอยากได้รายได้ แต่ว่า สิบสอง ปี ทุกเดือน จ่าย จ่ายปันผล ใช้วิธีเอาหุ้นสามตัวหุ้น หุ้นสามตัวในต่างประเทศนะ หุ้นสามตัว หุ้นสามตัวมาไขว้กัน ไขว้กัน เพราะหุ้นหุ้นต่างประเทศมันจะจ่ายปันผลไม่ จ่ายปันผลเหลื่อมกันเออเขาเรียกว่าจ่าย ปันผล เหลื่อมกัน เออเหลื่อมกัน เออมันจะบางก็ บางบาง บาง หุ้นก็จะเออวันเออเดือนเดือนมกราแล้วก็เว้นช่วงไปใช่ไหมเดือนบางเดือนมกราแล้วก็เว้นช่วงไปมันก็เป็นไตรมาสไตรมาสแต่บางบางของบางเจ้าก็เหลื่อมมาเป็นเดือนกุมภาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ไขว้กันเนี้ยมันมันเหมือนเราได้รับ ปันผลทุกเดือนอ่ะเออปันผลทุกเดือนก็คือมันมันจ่ายสลับกันเขาเรียกว่าหุ้นสามตัวมันก็จะจ่าย จ่ายสลับเดือนกันเนาะจ่าย สลับเดือนกัน ผมก็เลยไปหา keyword คือไปหาหุ้นหุ้นตัวนี้ ถ้าเพื่อนๆไป search ใน Google แล้วไป list ดูว่าชอบกิจการอะไรยังไง อาร์ซีออเอออาร์ซีอาร์อลิสโตคาสอลิสโตคาสคือหุ้นขุนนางพวกหุ้นขุนนางในการที่จะเอ่อเอามาไขว้กันไขว้ซึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะผมก็ซื้อ ห้าสิบบาทห้าสิบบาทห้าสิบบาทออมเขาเรียกว่าออมซื้อทิ้งไว้ซื้อออมไว้ ราคาเท่าไหร่เราก็ซื้อซื้อถัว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 ไปเรื่อยๆนะครับซื้อถัวไปเรื่อยๆคือแผนการผมอย่างนี้ครับผมจะให้มันจ่ายปันผลทุกเดือน ก็คือซื้อเป็นหุ้น ดี ซี เอ นะ จะซื้อ D D ดี ซี เอ ซื้อถัว ของผมอ่ะตัวอย่างซื้อถัว ซื้อถั่ว เอ่อ หุ้นละ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเดี๋ยวมันก็ไปแลกเป็นเงินเงินดอลเองครับห้าสิบบาททุกวัน ทุกวัน ทุกวันนะครับทุกวัน ผมก็ตั้งซื้อไว้ผมซื้อหุ้นผมก็จะมีสาม สามตัวที่ผมเลือกไว้นะครับสามตัวเป็นกิจการที่ผมเลือกไว้ก็คือร้านกาแฟ ร้านกาแฟ น้ำอัดลม หรือน้ำอัดลม แล้วก็ โทรคมนาคมของอเมริกา เป็นหุ้นต่างประเทศหมดเลยอันนี้ผมก็จะ ซื้อไว้นะครับซื้อไว้แล้วก็จะซื้อเนี่ยก็ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท ห้าสิบบาท มันก็จะตกวันละ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทตลาดเปิด ห้าวันใช่ไหมจันทร์ถึงศุกร์ จันทร์ถึงศุกร์ใช่ไหมเราก็คูณ คูณนี้ คูณด้วยห้าไป ห้า เฮ้ยเอ๊ะวันละห้าสิบบาทคูณด้วยห้าได้เท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึง เลขผมไม่ค่อยอันนี้ถนัดเท่าไหร่ ร้อยห้าสิบ คูณห้าสิบใช่ไหม เฮ้ยใช่เหรอ ไม่ใช่วันละห้าสิบบาทอย่างนั้นนะ โอ้ถ้าวันละห้าสิบบาทต้องเจ็ดพันห้าเลยนะ ร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบบาท โอ้เยอะไป เดือนละห้าเดือนละร้อยห้าสิบก็ได้เออเอ้ยไม่ใช่เดือนละร้อยห้าสิบเลยเอาเป็น อาทิตย์ละร้อยร้อยห้าสิบอ่ะคูณสี่เดือนหนึ่งมีสี่เดือนใช่ไหมเดือนสี่ หกร้อยบาทเอออย่างนี้ค่อยซอฟลงหน่อย ค่อยซอฟลงหน่อยไม่ไหวว่ะ ผมก็ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์เยอะก็คูณ อ่าลงทุนอาทิตย์อาทิตย์ละครั้งเออ อาทิตย์ละครั้งก็ได้ อาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้ง อาทิตย์ละครั้ง เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์ใช่ไหมเอออาทิตย์ละครั้งก็เท่ากับ หก หกร้อยบาทเนาะ หกร้อยบาท อ่าเดือนหนึ่ง ต่อเดือน ต่อเดือนที่ผมจะลงทุนใช่ไหมซื้อหุ้นนี้ซื้อถัวซื้อถัวแบบ ดี ซี เอ ซื้อถัวแบบ ดี ซี เอ นะครับ ก็ซื้อ เดือนละหกร้อยบาทซื้อสะสมไปเรื่อยๆ เพราะ ตัวที่ผมเลือกมาคือมันมันจ่ายปันปันผลเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าสามตัวนี้มันจะ จ่าย ปันผล ไม่พร้อมกัน ไม่พร้อมกัน ผมผมไปดูประวัติการจ่ายปันผลของไอ้ ไอ้สามตัวนี้มันเป็นอาร์ชิออตเออเขาเรียกว่า เขาเรียกว่านะ Aristocats เป็นเป็นหุ้นที่แบบว่า อ่าอยู่ยาวเออเป็นหุ้นเขาเรียกว่า วี ไอ เนาะ วี ไอ แต่ราคามันก็ต้องไปดูนะราคาเป็นหุ้น วี ไอ ที่แบบว่า วี ไอ หรือเปล่านี่ไม่รู้นะแต่ผมดูแล้วกิจการโอเคมันไม่ไม่เจ๊งง่ายๆเออมันไม่เจ๊งง่ายๆแล้วมันจ่ายปันผล สม่ำเสมอสม่ำเสมอสลับกันไปจนสิบสอง สิบสองเดือนมันก็จะสลับกัน ร้านกาแฟเดือนนี้อีกเดือนหนึ่งก็เป็นน้ำอัดลมอีกเดือนหนึ่งก็จะเป็นโทรคมนาคมเนี่ยมันก็จะสลับไขว้ไขว้ไขว้กันไปไขว้กันไปอย่างเงี้ย ซึ่งถามว่า หุ้นต่างประเทศมันแพงมากเลยนะ นะบางตัวร้อยเหรียญอะ กว่าผมจะได้หนึ่งหุ้นนี่โอ้โห คือผมตั้งเป้าเป้าหมายคือจะเอาสักประมาณสองพัน สองพันหุ้น โอ้สองพันหุ้นนี่ ต้องออมเยอะนะต้องออมเยอะนะต้องออมเยอะมากเลย อ่ะตัวหุ้นตัวหนึ่งมีมีสามตัวเนี้ยมันมีตัวที่แพงสุดคือ หนึ่งหุ้นร้อยเหรียญมั้งคิดดูหนึ่งหุ้นร้อยเหรียญเอาร้อยคูณพัน ร้อยคูณสองพัน ร้อยคูณสองพันเนี่ยโอ้ย สองแสนกว่าเหรียญเหรอ หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนสองแสนกว่าเหรียญโอ้โหป้าแต่เราแต่แต่เราแต่เราซื้อทิ้งซื้อขว้างไงเออซื้อทิ้งเขาเรียกว่าซื้อทิ้งซื้อขว้าง ซื้อ ทิ้ง ซื้อทิ้งไว้ดีกว่าเออซื้อทิ้งไว้เออครับ มันมันซื้อเป็นแบ่งย่อยได้ อย่างที่ผมบอกหุ้นละห้าสิบบาทมันจะมีมันจะมีเพื่อนๆไป search ใน Google ดูแล้วกันเนาะมันมี หลายธนาคารนะครับไอ้เรื่องอันนี้ผมอันนี้ผมอันนี้เป็นไอเดียผมนะเพราะว่าถ้าผมซื้อที่ ถ้าผมมีหุ้นครบสองสองพัน สองพันหุ้นในหุ้นต่างประเทศนะครับเพื่อนๆคิดจินตนาการดูนะ เฉลี่ยมันจะจ่าย มันจะจ่าย จ่ายปันผลที่ เอ่อเฉลี่ยเฉลี่ยสามตัวนี้มันจะ ศูนย์จุด ห้า ยู เอส ดี ต่อหุ้นอ่ะต่อหนึ่งหุ้นอ่ะ ลองคิดดู ต่อหนึ่งหุ้นอ่ะมันจ่ายนะสมมุติถ้ามี อยู่สองพัน สองพันหุ้นนะ สองพันหุ้นคูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า เดี๋ยวขอคิดเรื่องก่อน ห้าร้อยเหรียญมั้งใช่ไหม ศูนย์จุดห้า คูณสองพัน เออพันเหรียญพันเหรียญ มันก็จะได้ เท่ากับ หนึ่งพันอันนี้อันนี้อนาคตอันไกลโพ้นนะ อนาคตเป้าหมายอันนี้เป้าหมาย เป้าหมายผมสะสมเป้าหมาย สะสมใช่ไหมเออเป้าหมายสะสมอันนี้ยกยกตัวอย่างนะเป็นการยกตัวอย่างยกยก ตัวอย่างครับยกตัวอย่าง อ่ายกตัวอย่างสะสมหุ้นสะสมหุ้น เมื่อก่อนนะซื้อหุ้นต่างประเทศยากมากครับโอ้โหมันจะต้องทำนู่นนี่นั่นแต่เดี๋ยวนี้รายย่อยสามารถไปลงทุนในต่างประเทศทั่วโลกได้เลยคืออยากจะลงหุ้นอะไรในตัวไหนคือเป้าหมายผมอยากได้ สองพัน หุ้นเพราะว่า เฉลี่ยมันจะจ่ายเดือนละศูนย์ประมาณศูนย์บางตัวก็ ศูนย์จุดสี่ เอ่อบางตัวเยอะหน่อยก็จะเป็นประมาณ ศูนย์จุดหก อะไรอย่างเงี้ยเออมันมันก็จะเรทประมาณเนี้ยเออก็จะเรทประมาณเนี้ยก็ผมถัวเฉลี่ยประมาณเนี้ย ก็มันจะได้ประมาณ อ่าประมาณพันเหรียญถ้าแลกเป็นเงินไทยก็ตอนนี้ตอนนี้ก็จะเป็นเท่าไหร่ ประมาณสามหมื่นห้าเนาะเออสามหมื่นห้าบาท บาท ซึ่งอันนี้คือเหมือนเงินกินเปล่าแบบว่าเป็นเงินปันผลที่เป้าหมาย เป้าหมายเพื่อ เงินปันผลเออ ปันผล เนี่ยผมก็อยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ ก็มีเงินไว้ใช้อย่างน้อย เดือนละสาม สามหมื่นกว่าบาท อันนี้คือเป้าหมาย เป้าหมายผมนะที่มันที่มันไกลอยู่ไกลอยู่เออ ไกลอยู่แต่ถ้าใครมีทุนก็อีกเรื่องหนึ่งนะ อันนี้ แบบเราขยันซื้อเดือนเดือนละหกร้อยเดือนละหกร้อยเนี่ยผมก็ผมพอจ่ายได้นะเออค่า ลองคิดดู ค่า มือถือค่ามือถือผมสี่ร้อยแปดสิบใช่ไหมของแม่ แม่ผมเท่าไหร่ อีกประมาณสี่ร้อยยี่สิบอะไรเนี่ยก็ประมาณแปดร้อยพันหนึ่งเออสี่ร้อยสี่ร้อยสี่สิบนี่แหละ ประมาณ ค่ามือถือผมก็เกือบเป็นพันนะเราซื้อทิ้งไว้ เราไปซื้อของ Lazada ยังยังแพงกว่าอีกใช่ไหมเอออันนี้เราซื้อทิ้งไว้เลย ซื้อไว้อันนี้ไม่ต้องมาตามผมนะอันนี้ผมยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง คือคือมันมีหลายตัวแล้วแต่แล้วแต่ชอบอย่างผมอ่ะอย่างสไตล์ผมผมชอบอะไร ผมชอบกินกาแฟ เอาเอาตัวตัวเองชอบ ซื้อ ซื้อหุ้น ใน สิ่งที่ชอบ ชอบ อ่ะอย่างผมอย่างผมอ่ะอย่างผม เอาสีอื่นมา ขอเล่นสีอื่นบ้าง สีสีสวยๆบ้าง อย่างผม อ่าอย่างผม อยากเปิดร้านกาแฟ อยากเปิด ร้านกาแฟ ผมเลยไปซื้อสตาร์บัคไง บางทีเออ ไอ้น้ำอัดลมนี่เอาเอาจริงนะ น้ำอัดลมนี่ผมซื้อ ซื้อตามตามเทรนลุงวอร์เรน วอร์เรนลุง ปู่ปู่บัฟเฟตเออปู่บัฟเฟตเขาซื้อนี่เออปู่บัฟเฟต บัฟเฟต บัฟเฟตซื้อ ครับแล้วก็ เอ่อ โทรคมนาคมนี่ ผมไปดูละกิจการของมันเป็นอันดับสองของอเมริกาอะไรนี่แหละ ไอ้พวก ไอ้พวกเน็ตอ่ะเออพวกเน็ตอ่ะพวกค่าเน็ตอะไรเงี้ยเก็บไอ้พวก เก็บค่าเน็ตอ่ะ เก็บค่าเน็ตอ่ะซึ่งทุกวันนี้เราใช้เน็ตอยู่แล้วใช่ไหมเออเหมือนเราเป็นเจ้าของ True เจ้าของอินเทอร์เน็ต True เอ ไอ เอส เป็นเจ้าของอะไรวะ อ่าเจ้าของ True เอ ไอ เอส เป็นเจ้าของ ดี แท็ก อะไรอย่างเงี้ยนะแต่แต่อันนี้ผมไปซื้อที่อเมริกา คนคนใช้เน็ตใช้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นโครงสร้างพื้นฐานเออโครงสร้างพื้นฐานที่คนต้องใช้จำเป็นต้องใช้ สร้างพื้นฐาน ในความคิดผมนะเออ ยสเออเดี๋ยวเขียนไว้ก่อนเนี่ยไม่ไม่ใช่เป็นการแนะนำ อันอันนี้มารีวิวให้ ให้ให้ดูนะยสตนยสตนอ่าความเห็นส่วนตัวนะอืม ความเห็น ส่วนตัว อ่าหมายถึงว่าแชร์มุมมอง แชร์ วิธีคิดวิธีคิดผม วิธีคิดผมแชร์วิธีคิดนะ ผมก็ซื้อทิ้งซื้อขว้างอะไรอย่างเงี้ยนะเอออันนี้ผมก็เลยซื้อซื้อตามที่เราชอบนะครับอารมณ์ feel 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 ประมาณนั้นเดี๋ยวนี้มันมันอันนี้เอาจริงผมก็ซื้อแค่เป็นเศษหุ้นตอนเนี้ยเออถ้ามีตังโบนงโบนัสแล้วผมจะไปผ่อน ได้เงินพิเศษมาอะไรเงี้ยผมก็จะ ผมก็จะไปอัดตรงเนี้ยก็คือว่าซื้อทิ้งไว้นะครับเพราะว่ามันติดดอยก็ช่างช่างคือติดดอยไม่สนใจเพราะว่าเราได้มาเป็นหุ้น เราเราได้มาเป็นหุ้นใช่ไหมเราได้มาเป็นหุ้นเอา เอาไว้กินปันผลอ่ะเออแต่สิ่งหนึ่งเรื่องไอ้หุ้นปันผลเนี่ยผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่า ก่อนเลือกอ่ะ ก่อนเลือก หุ้นปันผลเนี่ย ต้องดูว่า ไอ้หุ้นหุ้นตัวนั้นน่ะ กิจการ กิจการ มั่นคง ยั่งยืนไหม ยั่งยืนไหมเออยั่งยืนไหม มันอยู่มาเอออย่างเงี้ยอย่างบริษัทน้ำอัดลมน้ำดำโอ้โหเราก็เห็นอยู่ใช่ไหมว่ามันอยู่มาเป็นหลายทศวรรษเลยใช่ไหม อย่างของกินอะไรเงี้ยอย่างโครงสร้างพื้นฐานอะไรเงี้ยแต่แต่ไอ้พวกหุ้นเทคโนโลยีนี้ผมก็เสียวๆผมก็เลยไม่อย่างอย่าง โทรคมนาคมมันก็เป็นโครงสร้างพื้นฐานแต่เทคโนโลยีมันก็เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาอันนี้ก็เราก็ต้องมองมุมนี้ด้วยนะว่าเอ้ยถ้ามันเปลี่ยนเทรนแล้วมันจะ มันจะเป็นยังไงต่ออะไรเงี้ย เออ แล้วมันมันโอเคไหมอะไรเงี้ยมันมันอยู่จะเอาเอาตัวเอาหุ้นที่ ที่ใกล้ตัวเราอ่ะเออที่ใกล้ตัวเรา ที่ใกล้ตัวเราอย่างผมเอออย่างสตาร์บัคเนี่ยเออคนก็เข้าเยอะซื้อนู่นนี่นั่นแต่แต่ผมไม่ค่อยได้กินนะผมกินแต่อเมซอน <laughs> แต่หุ้นหุ้นไทยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองหามันมีหุ้นที่แบบว่าเป็นหุ้นขุนนางอย่างนี้ไหม ที่แบบว่าจ่ายแบบว่าสม่ำเสมอทุกเดือนทุกทุกไตรมาสอย่างเงี้ยเออ ก็ไม่รู้ว่าหาเจอเปล่านะอืมหาเจอเปล่า อันอันนี้อันนี้คือการยกตัวอย่างยกตัวอย่าง ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างให้ดู ให้ดูว่าว่า ผม สะ สม หุ้นยังไง สมหุ้นยังไง อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวผมอันนี้เป็นการ เป็นการทดลองอยู่เป็นการ ทดลอง ว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ลองดู นะลองดูต้องต้องดูต้องดูด้วยนะต้องดูด้วยเฮ้ยเอาเอาง่ายๆเพื่อนเฮ้ย เป็นอะไรสินค้าที่เราอะไรซื้อ ซื้อโอ้ยคนนิยมซื้อซื้อมาอย่างยาวนานซื้อมาอย่างปัจจุบันอดีตจนมาถึงปัจจุบันอย่างยาวนานแล้วมันอยู่นานอะไรเงี้ยกิจการเนี้ย เหล่านั้นอ่ะเราก็ไปหาดูว่าเฮ้ยมันมีหุ้นเนี้ยขายไหมเราอยากเป็นส่วนหนึ่งของเขาด้วยอะไรเงี้ยเออเนี่ย อารมณ์อารมณ์ feel ผมก็ตอนนี้ก็เปิดร้านกาแฟละเออ เปิดมีร้านกาแฟเปิดร้านกาแฟของตัวเอง ร้านกาแฟ เนาะ ขาย ขาย ขายน้ำอัดลมเออขายน้ำอัดลมเออน้ำอัดลม ให้บริการเก็บค่าบริการอินเทอร์เน็ตเก็บค่าเน็ตเออเก็บค่าเน็ต เก็บค่าเน็ตด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยเนี่ยไอ feel ผมจะประมาณนี้ครับ อ่ะอันนี้อันนี้เป็นเผื่อเป็นไอเดียนะครับอันนี้เป็นไอเดียนะอันนี้ผมไม่ย้ำอีกครั้งนะเป็นความเห็นส่วนตัวนะไม่ได้มาแนะนำอ่าหรือผมไม่ได้แนะนำธนาคารไหนโบรกไหนอะไรยังไงนะผมผมไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะอันนี้ต้องย้ำไปก่อนอันนี้ผมแค่มาแชร์มุมมองที่ผมทำอยู่นะผมทำอยู่นะไม่ได้มาเฮ้ยต้องให้ไปตรงนั้นตรงนี้มาท่านผู้ชมไป search ใน Google ได้ครับนะเอาอย่างอย่างหา list หุ้น อ่า Aristocrat Aristocrat หุ้นขุนนางเนี้ยเขาไป search ใน Google ครับ Dividend Aristocrat Top Dividend Aristocrat แล้วไปดูย้อนหลังปีมันไปดูเว็บไซต์นี้เอ่อเว็บไซต์ที่เขาแบบว่า เขาเรียกว่าหา เว็บไซต์อะไรวะ Dividend Channel ผมนี่ก็ให้ เอ ไอ ถาม เอ ไอ ว่ามันมีเว็บไซต์ไหนที่มันหาจัดลำดับพวก จัดลำดับพวกหุ้นปันผลในต่างประเทศอะไรเงี้ย Dividend Channel เอ่อ Channel เนี่ยอันนี้อันนี้อันนี้เว็บไซต์ต่างประเทศนะครับมันก็จะไปดูเขาเรียกว่า เว็บ ดู อะไรนะ ปันผล ย้อนหลัง ของหุ้นตปท อ่ะตปทนี่ Dividend Channel อันนี้ก็ไปหากันดูไปหากันดูนะครับไปศึกษากันดูอันนี้ผมแค่มาให้เป็นแบบ guideline เนาะ guideline นะไม่ได้ไม่ได้แนะนำการลงทุนอะไรนะ ไม่ได้แนะนำอะไรเลยนะครับผมผมแค่เอามาแชร์มุมมองนะครับเออไม่ได้แนะนำว่าไปบริการพวกนี้ผม ไม่ได้ไม่เสียอะไรนะผมเพราะว่าผมผมลงทุนเองผมเล่นเออผมซื้อซื้อขายซื้อขายหุ้นเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ซื้อแค่ตอนนี้มูลค่าผมยังไม่ถึงสิบเหรียญเลย ซื้อผมผมจะซื้อวันละห้าสิบบาท ได้เงินพิเศษมาห้าสิบบาท เดือนละห้าสิบบาท ก็สามหุ้นก็ร้อยร้อยห้าสิบเนี่ยสามหุ้น ร้อยห้าสิบเลยเนาะเออ ร้อยห้าสิบบาท ร้อยห้าสิบบาทนี่ ร้อยห้าสิบบาทที่จริงผมอยากอยากซื้อถั่วทุกวันด้วยซ้ำนะแต่ตังค์ไม่พอถ้าซื้อถั่วทุกวันมันก็ต้องโอ้โหตก ร้อยห้าสิบคูณห้า เดี๋ยว ร้อยห้าสิบ เดี๋ยวร้อย ร้อยห้าสิบคูณห้า อ๋อเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนี่หว่า เฮ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหมเจ็ดร้อยห้าสิบ สี่อาทิตย์ เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์คูณสี่ เฮ้ยสามพันบาทเองนี่หว่า อ่ะนี่คูณสี่นะ สี่อาทิตย์นะ เออจริงด้วยผมคิดคิดคำนวณผิดแฮะ เออ ก็ตก เออ เดือนละสามพันบาท เออเดือนละสามลงทุน ลงทุน เอออ่ะเออเนี่ยอันนี้แนวคิดผมนะ ซื้อวันละร้อยห้าสิบบาท ซื้อวันละร้อย สามตัวก็ใจถัวไป ซื้อ วัน วันละ ร้อยห้าสิบบาท ซื้อวันละร้อยห้าสิบบาท เออเฮ้ยก็ได้เมื่อกี้ผมคิดคำนวณผิดแฮะ ก็ตกอาทิตย์ละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทใช่ไหมร้อยห้าสิบบาทคิดเดือนเออเดือนเดือนมีสี่อาทิตย์สี่ก็คูณก็สามพันเออหาได้อยู่ ลงทุนเดือนละสามพันอย่างเงี้ยเออเดือนละสามพันของผมนะ ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะเผื่อเป็นไอเดียมุมมองเนาะนะครับผมเป็นเป็นย้ำอีกครั้งเป็นยสตนย้ำความเห็นส่วนตัวยส ตน ความเห็นส่วนตัวความ เห็น ส่วนตัว แชร์มุมมองเนาะแชร์มุมมอง แชร์ความเห็นแชร์ความเห็น แชร์ความเห็นนะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ไม่ต้องมาตามผมนะครับมันมีหลายตัวมากที่เลือกตามจริตของแต่ละคนเออ นะครับผมอยากมี อ่า ผมอยากมี ผมอยากมีอะไรนะ มี อยากมีร้านถ้าไปเปิดร้านกาแฟเองเนี่ยโอ้โหหมดไปเยอะนะหมดไปเยอะนะก็เหนื่อยอีก ร้านกาแฟเองแล้วก็อะไรวะ เออเป็นค้าผู้ค้าส่งน้ำอัดลมอะไรเงี้ยคนกินน้ำอัดลมอยู่แล้วเนาะเออ ชอบกินของหวานเลย <laughs> แล้วก็เออเออเป็นคนแบบว่าบริษัทเก็บค่าเน็ตอะไรเงี้ยเออโทรคมนาคมอะไรเงี้ยเออนะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะอันนี้มุมมองส่วนตัวนะครับมุมมองส่วนตัว